เธอต้องมั่นคง อย่าหลงไปลอง ความสุขเพียงแค่เลือนลาง มันจะชักพาให้เธอหลงทาง ทางที่เคยตั้งใจ ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ ตามฝันจนกว่าจะเจอ เมื่อทุกอย่างอยู่ที่ตัวของเธอ ทำให้เป็นไปอย่างเธอต้องการ ชีวิตมีเรื่องราวตั้งมากมาย ให้ค้นให้เราเรียนให้ทำ มุ่งไปให้ไกล ให้ถึงปลายทาง เพื่อความใฝ่ฝัน เพื่อความเป็นหนึ่ง To be number one. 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 เธอต้องมั่นคง อย่าหลงไปลอง ความสุขเพียงแค่เลือนลาง มันจะชักพาให้เธอหลงทาง ทางที่เคยตั้งใจ ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ ตามฝันจนกว่าจะเจอ เมื่อทุกอย่างอยู่ที่ตัวของเธอ ทำให้เป็นไปอย่างเธอต้องการ ชีวิตมีเรื่องราวตั้งมากมาย ให้ค้นให้เราเรียนให้ทำ มุ่งไปให้ไกล ให้ถึงปลายทาง เพื่อความใฝ่ฝัน เพื่อความเป็นหนึ่ง To be number one. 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 To be number one.
สนับสนุนข่าวโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคดีออร์แกไนซ์ ผู้ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทรศัพท์ 081 8812557 บริษัท BBM เทคโนโลยีจำกัด ให้คำปรึกษาและติดตั้งโซลาร์เซลล์ทั่วประเทศ สอบถามโทร 062-141-6226 มูลนิธิหลวงตาน้อย องค์กรสาธารณประโยชน์ เพื่อคนพิการเด็กกำพร้าผู้ด้อยโอกาส